แค่นิ้วของอ้ายมันลั่นซื่อๆบ่ได้ตั้งใจสิกดไลก์บ่ได้อยากเป็นโตปัญหาของไผ ขอโทษหลายๆ สถานะคนเก่าต้องเข้าใจ เป็นได้แค่ผู้ติดตาม อยากรู้ส่ำใดก็บ่กล้าถาม จอบเบิ่งความเคลื่อนไหวผ่านหน้าจอ บ่คือคนใหม่ กดเมนต์กดไลก์อีอ้อ แท็กชื่อกันสวีทหวานลงสตอรี่ คิ้วคือจี้เกิบแท้น้อ เลื่อนแต่หน้าจอ จอบเบิ่งความเคลื่อนไหว จนนิ้วมันลั่นไปกดถูกปุ่มไลก์แบบบ่ได้ตั้งใจ แค่นิ้วมันลั่นซื่อๆกดเบิ่งซื่อๆบ่ได้สิไปคอมเมนต์ย้านคนใหม่เจ้าเห็นโปรไฟล์คนเก่า เขาสิคิดหลาย แค่นิ้วมันลั่นซื่อๆบ่ได้ตั้งใจสิกดไลก์บ่ได้อยากเป็นโตปัญหาของไผ ขอโทษหลายๆที่นิ้วของอ้ายมันลั่น บ่ได้อยากเป็นอุปสรรคความฮักของไผ ขอโทษหลายๆที่นิ้วของอ้ายมันลั่น